สวัสดีครับ สวัสดียามบ่ายครับ อยู่กับช่อง YouTube เสี่ยตินพาซิ่งแปร๊ดๆครับ มารับตัวน้องใหม่ครับ แวะกินข้าวก่อน หิวข้าวแล้ว ตอนนี้ไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนนะ เฮ้ยหลุดได้ไงวะ ตรง มันหลุดได้ไง
เอ้า
ไป โอ้โอเค อ้าว <laughs> ไปกินข้าว ก๋วยเตี๋ยวเรือแซ่บ ไปละ เราสั่งเลยสั่งเลย ข้าวผัดปู กะเพราเนื้อเปื่อย กะเพราไข่ปลาหมึกโอ้โห น่ากินมากเลยครับ อะไร
ก็นั่นเป็นตัวใหญ่
ฮะ เราอะไร กะเพราไข่ปลาหมึกไหม เอาไหม เนาะ กะเพราไข่ปลาหมึก กะเพราไข่ปลาหมึก3
ไข่ดาวไหมคะ
ครับ
เอาไข่ดาวด้วยเหรอ
ครับไม่มาอะไรเหมือนกันไหม
ครับเหมือนกันเลยง่ายดิ
เอาสี่เลย เป็นแบบไหนวะกะเพราไก่ปลาหมึก กะเพราไข่ปลาหมึก เฮ้ยเรามีคนเลี้ยงแล้ว นี่แหละ เถ้าแก่ใหญ่เลี้ยงนะ
ได้ครับได้
เนี่ย
เอาไปโคไปส่งไหนเลย
ฮะ
เอาไปโคไปส่งไหนเลย
อ๋อผมซื้อใหม่ ผมซื้อใหม่
ว่าปุกกี้ยังนับไปเลย
คุกกี้ใหญ่เนาะ
ปุกกี้ไม่เนี่ยเคยวันโวข้างพอเขาก็เนี่ยวันโวเลย เอาไปส่งอยู่ไหนเลย
ไปส่งอยู่บ้านกรวด
อันคิว คิว อันคิวทำเต็งอันมูอันคิวละ
โอ้โหดูครับ
นี่เจ๊
โอ้ปุ้งกี้ใหญ่มากเลย
ราคาตะนู้นรถแค่เป็นยูนึง จากเดิมจะไม่รถแค่เป็นยู โน่ยายจะไม่ดี
สั่งแล้วครับ
สั่งเลยสั่งเลย สั่งจานเดียวเลย
เดี๋ยวเราดู
ทางนี้สั่งเลยครับ
กะเพรา
สั่งจานเดียวแล้ว
ไข่ปลาหมึก
โคตรเราทางเก่งหมดละสมดเลย นี่จิบจิบเสียหน่อยเนาะ ไม่ทำรู้เนาะ
น่าทานมากเลยตัวเนี้ย
นี่เจ้าบอนาคนนี้
ก็เตี้ยเลย
เดี๋ยวเจ้าบอนะ
ข้าวไข่ปลาหมึก
เดี๋ยวยายบอเลยได้ยังไงสละเลย
50 บาท
เต็ม รถเที่ยวเลย
เออ
บักรอยเจีย
ยืดจ้ามันรวยทีเนาะ ฮะ เมม
ลองรถไหม
เรารถทำไม
ว่าอันนี้นั่นนอน ถ้าจะต้องทรายลงตัวทรายได้อยู่
มาแล้วโอ้โห กะเพราไข่ ปลาหมึก นิ่มเอาออกเลย
หืม
น่าทานมากเลยครับ
เดี๋ยวนี้มึงรู้ไหมเดี๋ยวขึ้นไหม
โอ
ฮะ
้ น่าทานมาก แล้วผมจะทานยังไงเนี่ย
หืม
ผมจะทานยังไงอ่ะ ผมใส่แมสอยู่
อ้าวเรียบร้อยเลย
เออ
เดี๋ยว นั่งดูผมไปก่อนก็ได้งั้นนะ
เอาเกาเหลาถ้วยหนึ่งไหมพี่เมม
ฮะ
อร่อยไหมทง
เออเราชายเดียวเนาะเจ้าไง
เราชิมดูสิ แซ่บปะ
มา มาดูจะลำกี่มึงก็เลย
เป็นยังไง
ไม่ตาย
นู่นร้อยมวยดิ
ไม่ตายเรื่องโยกใจเลยไอ้ที่ตายตามเลย
เดี๋ยว
แม่ไม่โยฮิตชิ
ที่อับแต่มือนู่นเมียนเจริญเนาะ
บ่
បើវាមានឲ្យរឿងគ្រឿងវាមាន ឲ្យរឿង
ที่เมียนที่คันเลยเนาะ
อันนี้มีสามเลยเนาะ
แต่ตอนโคบสูก็มีឲ្យរឿង
ตอนมันมองมันเมียนที่คันแม่
อ๋อ
ที่ทานเดี๋ยวที่เข้ามาอีกวันพุธเจ้ามันยอมหมูจังโมเลยเนาะ
อ๋อ อร่อยไหมเรา
ที่ใช้บางคนเล่นวันไตเนาะ
บอก
อืม
ตามแต่กินดอลลาร์เลยตามตะปูนี่เอง
อร่อยไหมพี่
ไม่โมเลย
ฮะ
โมเลย
เอาเกาเหลาไหม
โย ก็เกียบมาก่อนเนาะ
เกาเหลาไหม ไม่เอาเอาไหม อร่อยไหม โอ้
แล้วคนนั้นเรานั้นเป๊ะนั่นมือยาเลย
มันวิ่งอยู่ห้อง
เออ
ถามมาดูมีกักไหมมีกักไหม
เออ
บ้านขายเสื้อ
<laughs> โอเคครับเดี๋ยวกินข้าวกันครับ หิวหิวหิว น่าทานมากเลยนี่
ลื่นอย่างระบบลื่นอย่าง
อันนี้บอกมันไข่ปลาหมึกอ่ะนี่เหรอ ทำไมมันเหมือนปลาหมึกครับวะ
แล้วไม่ได้ไอ้เรื่องที่ได้ที่ผ่านนั่นเยอะตอนนี้เกินเจียงตามเป็นกิโล
เจอกันใหม่ครับ บ๊ายบายครับสวัสดีครับผม ทานข้าวเสร็จเราก็จะเดินทางกันเลยครับ